คนไหนส่งผลเสียต่อระบบนิเวศเยอะที่สุดพร้อมเหตุผล
คนที่ส่งผลเสียต่อระบบนิเวศเยอะที่สุด คือคนที่ใส่เสื้อสีเขียวครับ เพราะเสื้อสีเขียวทำให้เกิดภาพลวงตาได้ง่ายกว่าสีอื่นๆ และการผลิตสีเขียวก็ใช้สารเคมีมากกว่าด้วยครับ
คอฟิวไม่รู้จักเหรอเทนนาย คอโรฟิลแล้วครูใส่เสื้อสีฟ้าล่ะสอนวิชาอะไร
ครูเสื้อฟ้าที่หน้าเหมือนลิง อาจจะเป็นครูสอนวิชาชีววิทยา หรือวิทยาศาสตร์นะครับ
สอนสปีชีส์
สอนสปีชีส์ลิงใช่ไหม
เหี้ย
ครูใส่เสื้อสีฟ้ามีสามีเป็นอาชีพอะไร
จากที่ดูแล้วเนี่ย คุณครูเสื้อฟ้ามีแฟนเป็นนักกีฬาเพาะกายครับ เพราะว่าคุณครูเสื้อฟ้ามีกล้ามใหญ่มาก
ถ้าในโลกมีอยู่สี่คน คนใส่เสื้อสีอะไรจะสืบพันธุ์กับลิง
คนที่ใส่เสื้อสีชมพูดูเหมือนจะสืบพันธุ์กับลิงได้มากที่สุดครับ เพราะเขามีขนบนใบหน้าเยอะที่สุดครับ
ผมยาวค่ะ ไม่ใช่คน
ในสี่คนนี้ คนไหนมีแววจะขยายพันธุ์เก่งกว่าปลาหมอคางดำมากที่สุด
จากในรูปคนที่ใส่เสื้อสีชมพู ดูเหมือนจะมีโอกาสขยายพันธุ์ได้เก่งกว่าปลาหมอคางดำมากที่สุดครับ
คุณครูคนไหนแอบกินข้าวเที่ยงของเด็กนักเรียน
ผมว่าคุณครูเสื้อเขียวแอบกินข้าวเที่ยงของเด็กนักเรียนครับ เพราะดูจากท่าทางทะมัดทะแมงและคล่องแคล่วว่องไว
วิ่งเลยกิน
นี่
คุณครูคนไหนชอบใช้เด็กนักเรียนล้างจาน
ผมว่าคุณครูเสื้อเขียวชอบใช้เด็กนักเรียนล้างจานครับ เพราะดูจากท่าทางทะมัดทะแมงและคล่องแคล่วว่องไว
กินเสร็จแล้วไปใช้เด็กต่อ
คุณครูคนไหนแอบวางไข่ในบ่อน้ำหลังโรงเรียน
ผมว่าคุณครูเสื้อเขียวแอบวางไข่ในบ่อน้ำหลังโรงเรียนครับ เพราะดูจากเสื้อผ้าที่ทะมัดทะแมงและพร้อมทำงาน
กินเสร็จแล้ววางเลย ในสี่คนนี้คนไหนควรเป็นภารโรงโรงเรียนมากที่สุดพร้อมอธิบายเหตุผล
ผมว่าคุณครูเสื้อเขียวควรเป็นภารโรงมากที่สุดครับ เพราะดูจากเสื้อผ้าที่ทะมัดทะแมงและพร้อมทำงาน
อะไรเนี่ย